สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา ตัดกล้วย นะครับ วันนี้มาตัดต้นกล้วย ทั้งต้นกล้วยและก็ทั้ง เครือกล้วย วันนี้จะเป็น ต้องเอารถเข็นมาเข็นนะ เพราะว่า กล้วยเขาเครือใหญ่มาก เป็นกล้วยหักมุกนะครับ เห็นไหม <coughs> เดี๋ยวผม จะต้อง ตั้งกล้อง ตรงนี้แล้วก็ ตัดกล้วย วันนี้เราต้องมีมีดนะ ต้องมีมีดในการตัดกล้วยนะ ต้อง วิธีตัดกล้วยเราต้องตัดข้างบนก่อน เพื่อที่จะให้เขาค่อยๆหย่อนตัวลงมานะครับ โอ้ หนักมาก หนักมากเพื่อนๆ ผมจะยกไหวหรือเปล่า เครือมัน ลูกมันใหญ่ นะ ดูเพื่อนๆดู ใหญ่ขนาดไหน เห็นไหม เต็มเต็มรถเข็น เครือเดียวเต็มรถเข็นเลย นะครับ เราก็ได้เรียบร้อยนะครับ เอ่อ เครือเดียว เป็นกล้วยหักมุก นะครับ กล้วยหักมุก ไม่ต้องถามว่าลูกใหญ่ขนาดไหนก็ ใหญ่เท่าแขนน่ะ บอกเลยว่าใหญ่เท่าแขนเนาะ หวีหนึ่งก็จะมีอยู่จำนวนสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหกนะ สิบหก มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหวีนะฮะนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะฮะ แปดหวี ว้าว ใหญ่มาก